ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 นายอนันต์ นินมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยพร้อมคณะกรรมการร่วมประชุมหารือและกำหนดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 ณ โรงแรม King Park Avenue ถนนศรีนครินทร์ซอย 40 เขตประเวศกรุงเทพโดยมีกำหนดการในวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม 2567 เปิดรับลงทะเบียนให้แก่สมาชิกสมาคมตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพร้อมเตรียมของฝากให้แก่สมาชิกที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากเวลา 18 นาฬิกาเรียนเชิญนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานกล่าวต้อนรับสมาชิกสมาคมสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติและบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องสื่อกับความมั่นคงพร้อมมอบรางวัลผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ดีเด่นส่งเสริมสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อสังคมดีเด่นและสื่อออนไลน์สร้างสรรค์สังคมพร้อมมอบความบันเทิงพบศิลปินลูกทุ่งอมตะนิรันดร์กาลนำโดยสุรชาติสมบัติเจริญบุตรชายราชาเพลงลูกทุ่งสุรพลสมบัติเจริญสัญญาพรนารายณ์เพ็ญนภามุกดามาศจอยบิยอนเป็นต้นวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาเปิดรับลงทะเบียนผู้เข้ารับมอบโล่เกียรติคุณสมาชิกลงทะเบียนรับทุนการศึกษาบุตรธิดาโดยเรียนเชิญนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงานในโอกาสครบรอบ 59 ปีสพท.พร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องซอฟต์พาวเวอร์พลังคนไทยและมอบโล่เกียรติคุณให้แก่ข้าราชการดีเด่นบริษัทองค์กรดีเด่นองค์กรมูลนิธิดีเด่นสตรีดีเด่นเพื่อพัฒนาและช่วยเหลือสังคมดีเด่นการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาสังคมดีเด่นและนักข่าวน้ำดีอีกทั้งยังมีการบรรยายพิเศษจากดร.ดิษฐานนทิวรวงศ์กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการด้านพลังงานหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยให้เกียรติมาบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องตลาดคาร์บอนภาคสมัครใจนำร่องภาคประชาชนลดโลกร้อน และนายชวรงค์ลิมปัทมปาณีประธานสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง สื่อมวลชนภูมิภาคกับการพัฒนาที่ยั่งยืน จากนั้นเวลา 13 นาฬิกา นายอนันต์ นินมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยพร้อมคณะกรรมการบริหารเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 แถลงกิจกรรมในรอบปีพร้อมมอบทุนการศึกษาบุตรธิดาและเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคม จัดกิจกรรมจับฉลากลุ้นรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าให้สมาชิกได้ร่วมสนุกกันถึง 59 ชิ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่าน และสมาคมยังเตรียมของฝากของที่ระลึกให้กับสมาชิกสปท.ที่ลงทะเบียนอีกหลายรายการ สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456